มา3สีนะคะ ราคา300 บาท ผ้าอินโดลายนี้นะคะ เป็นลายที่มาเพิ่มแล้วนะคะ มีคนสั่งมาเยอะแต่ว่าไม่ได้ของไปนะคะ เพราะว่าไม่พอนะรอบที่แล้ว รอบนี้สี มีสีดำสีแดงแล้วก็สีกรมนะคะ มา3สีนะคะ ราคา300 บาท เป็นผ้าพันอินโดนะคะ กว้าง2เมตร20เซนติเมตรแล้วก็เย็บริมมาแล้วนะคะ เย็บริมมาแล้วสามารถนุ่งพันได้เลยนะคะ ผ้าตัวนี้นะ ผ้าพันง่ายเลยนะคะใครที่ไม่อยากไปตัดหรือว่าแบบไม่อยากเสียเงินหรือว่าตัดไม่ทันจริงๆนะคะก็สามารถนุ่งพันได้พันง่ายเลย แค่นี้เอง นะคะ นุ่งพันอย่างนี้ได้เลยนะคะ สีดำนะคะ สีแรกนะคะ ราคา300 บาท ผ้ากว้าง2เมตร20เซนติเมตรนะคะ เป็นลายนกยูงแล้วลายนกยูงตัวนี้สวยมากๆนะคะอ่ะให้ดูหาง สวยจริงลายนี้นะคะ สีที่2เลยนะคะ เป็นสีแดงนะคะ ดูความสวยของนกยูงค่ะ ใครตามหาลายนี้อยู่สั่งได้เลยนะคะ แล้วก็สีสุดท้ายนะคะ เป็นสีกรมนะ สีกรม มี3สีนะคะ สั่งได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ